คำเตือน คำเตือน อาจมีภาพแสงสีเสียงชวนคลื่นไส้อาเจียน โปรดระวังเมื่ออาหารของท่านอาจจะย้อนกลับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อการเป็นบุคลากรที่ดีต่อสังคม มั้ง แล้วก็ขออภัยด้วยหากเสียงอุปกรณ์การเล่นของเรามันดังไปหน่อย <laughs>
I went up again
ฐานที่มั่น
to the gloomy charm of post-apocalyptic Moscow.
ผมได้ขึ้นมาบนพื้นดินอีกครั้ง เพื่อไปยัง จุด
I was warned in Hull Station about a new squad of
เพื่อไปยัง สิ่งจูงใจอันมืดมน
Nazi Rangers on the surface.
ของเมืองมอสโกหลังหายนะ
But
ผมได้ รับคำเตือนในสถานี
I knew to fulfill the last wish of the dead commander
โฮ เกี่ยวกับ หน่วยงานทหารพรานนาซีใหม่ที่อยู่บนพื้นดิน
and send his message to Polis.
อ่าลืมเปิดคลิป ขอต้อนรับเข้าสู่ Jokerus Gaming นครล่มสลาย อ่าใส่หน้ากากก่อน แล้วก็อยู่กับ Metro Part ที่เก้าป่ะวะ ใช่เก้าแหละมั้ง ไหน นี่ปืนไหม อือหือกระสุนยี่สิบนัด เอาเถอะ ไหนมีคนอยู่ไหม พอตอนนี้เป็นพาสู้กับคน เฮ้ย เดินตามกันไปสิ น้ำแข็งปกคลุมหมดแล้ว อืม อะไร อะไร vision อะไร vision ปะเอ็นเนาะ แย่มาก มันไม่มากพออ่ะ มันไม่ใกล้พออ่ะ ลากหัวคมๆสิ อู้เยอะมาก อ้าว จู่ๆเพื่อนกูตาย ยิงไข่ตายไหม อู้ตายเยอะว่ะ มันไม่ตายยังไง มันถึกโคตรไอ้นี่ โอ้ อยู่ไหนวะ เฮ้ย ข้างบน อืม ปืนเบี่ยงเลย อ่า ตายอีกหนึ่ง โอเค เปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ ยิงไข่แม่งเลย อ๋อ มันอยู่นี่ดู ตายไปเถอะโว้ย เอ็งนี่ก็ยื้อชีวิตได้จนนาทีสุดท้ายเชียวไหนทางไหนทางไหน จะมาทางไหน เอ๊ะ เหมือนยังมีคนอยู่นะ ใช่ใช่ รีโหลด กด อาร์ อืม ปั๊มลมหน่อย เดี๋ยวแรงไม่พอ โอ้ย โอเค ได้ฟิลเตอร์เพิ่มแล้ว ของเต็มอยู่แล้ว ไม่ ไม่ต้องเปลี่ยน อุ๊ย ตกแป๊บนึง ไฟหมด หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค ซากศพ อุ๊ย <laughs> ท่าตายสวย ฮาเลลูยา โอ้โห ท่าตายอินดี้ใช่ไหม กูอยู่นานทำไมวะเนี่ย รีบไปเถอะ คาน คาน โอเค โอ๊ย ปืนไฟไม่เอาอะ ปืนไฟไม่ใช่กับ monster แต่ใช้กับคนไม่ค่อยได้ อ๋อ ต้องไปทางนู้น นี่นี่ทางขึ้นอยู่นี่ ลากหัวไปหนึ่ง เรียบร้อย ไหน โผล่มาอีกไหม จุ้ม หมดยัง อ๋อนู่นนู่นของของ มีฟิลเตอร์ให้ไหมเพื่อน ไอ้พวกนี้เขาไม่ใช่ฟิลเตอร์กันหรือไงวะ พวกมึงกลายพันธุ์เหรอเนี่ย ฉันยังใช้ฟิลเตอร์แล้วฟิลเตอร์อีก นี่แกเป็นคนยุคใหม่เหรอ นี่อายุเองอายุเท่าไหร่วะเนี่ย อ่า เก็บของ ผมยังจำความรู้สึก ได้ว่าผมดีใจแค่ไหนที่ได้เห็นเบอร์บอนในเมืองร้างแบบนี้ เป็นมนุษย์ที่มีชีวิตในอยู่ในดินแดนแห่งความตาย แล้วความรู้สึกนั้นมันก็หายไปไหนหมด ที่นี้ ที่นี่บนพื้นดินท่ามกลางโครงกระดูกที่แข็งแกร่งกลายเป็นหิน เดี๋ยว ที่แข็งกลายเป็นหินแข็งแกร่ง <laughs> อะไรของฉันวะเนี่ย อันตรายมีอยู่ทุกที่ พวกสัตว์กลายพันธุ์วิญญาณคนตาย อากาศเป็นพิษ และทั้งหมด ที่พูดมาเนี่ย มันไม่มีอะไรอันตรายร้ายแรงไปกว่าพวกมนุษย์เลย และตราบเท่าที่เราต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกใหม่ที่ไม่เป็นมิตรนี้ เราต้องสร้างฐานที่มั่นขึ้น ไม่ใช่อาณานิคมที่น่าที่สงบสุข ไม่ มันอันนี้ดีกว่า ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ต้องการแลกเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น โอเค เรียบร้อยครบแล้ว เอ่อ ไปทางนู้นดีกว่า ไม่อยากเสี่ยงตกลงไปตุยนะจ๊ะ มีทางไหนอีกวะ พอกันเลย ห้องตรงนี้หน่อยก็ได้ อือฮึฮึฮึ ฉันมาถึงรับของไปละ โอเค เป็นปืนนี้ รู้เลยว่าต้องใช้กระสุนนี้ รีบเข้าก่อน อู้ โอเค หลบ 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 หลบแป๊บ เข้าไปอันไหนวะ เอาทางเข้าอยู่ไหน อันนี้ปะ หาก่อน โอเค ไปทางนี้แหละ โอเค แก๊สเต็มแล้ว มาใช้ปืนนี้ เราก็ควรใช้ปืนนี้ อ๋อ นู่น อุ๊ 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 เกิน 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 อีกนิดนึงถ่ายยัง กูอยู่นี้ ไอ้บ้า ไม่เห็นหรือไง โอ้อ๋อเขาก็ใช้แกนนี่หว่า แถมหน้ากากสวยกว่าเราด้วย เปลี่ยนหน้ากากปึ๊บ โอเค reload ได้ไหม อืม reload นี่กำลังดี มีอะไรให้เก็บไหมห้องนี้ หยิบชาร์จไปก่อน โอเคไป ติดติด มันอยู่ไหน สักพักเดินสวนกัน
Look for the commie? Let's move.
สวัสดีเพื่อน
Look around though. Don't forget to cover each other's back.
ไม่ใช่ทางนี้
Could the commie bastard be? Hey you! Give yourself up and you'll be spared, if you're not mutated. How could he not be mutated if he's a fucking commie? What the hell? They're all abhuman, sure, but some of them might not be.
อ๋อ น่าอยู่ข้างบน
Hey, they're all the same. All right. We'll see
อ๋อ น่าจะไปทางนี้แหละ
Clear here. What now? We root out the red mutant.
ดูขาชี้ใช่
Could be long gone, that commie.
อ๋อ มันยิงมาจากทางนู้น
He's not going anywhere. He might be caught.
เออ ตายสักทีเถอะนะ โอ้ โอ้ เมื่อกี้เพิ่งรักษาไปนี่บ่า เอ๊ะ ปืนอะไร อ๋อ ช็อตกัน หมดแล้วเนาะ ไม่มีใครอีกแล้วใช่ไหม ให้ตายเถอะ ต้องไปทางไหนวะ พวกคุณไปทางนี้สุดๆเลย ขอลงไปข้างล่างก่อน โอเค ไอ้บ้ามันพาฉันออกมาข้างนอกแล้ว อ๋อ เป็นตั๋วพามาส่งใช่ไหม อ๋อ โหลดใหม่ <laughs> เออ นี่ฉันต้องเข้าไปใหม่เหรอ ไอ้บ้าเอ้ย
Jeez, what the hell was that? Alarm! He's dead! He's dead. Body. Shit! Alarm!
อืมตายเรียบ มีไหม เข้าไปในการที่ฉันจำทางไปไม่ได้ ของแกจะเต็มทุกอย่างไม่ได้นะ ถ้าศพสวยเหลือเกินแต่ละคน
What's that?
I don't know. Who's there?
แจ้งเตือนมีคนบุกรุก ไหนอะ เสียงอ้าระเบิด ขอบคุณสำหรับของ โอ้ยติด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  แกอยู่ไหน โอ้ยยิงระเบิด โอ้ยฉันรับรับรับ ฮู้ อ๋อมันยิงอยู่ตรงนี้ก็ข้างฉันอยู่เอ้า โอ้โอ้โอ้ยารักษายารักษาด่วน ขอแป๊บนึงนะ แกเป็นไรต่อไป โอ้โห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  รีโหลดแป๊บ อัดลงไว้ก่อน อืมเปลี่ยนฟิลเตอร์แป๊บอึ๊บ อ่าซื้อ เอ๊ะ ขอบคุณสำหรับฟิลเตอร์เพิ่มเติม ไปทางไหนต่อวะ หมดแล้วเนาะ นี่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 ลงข้างล่าง อ่ะนี่เจอของ พวกนาซีรีบเร่งที่จะเอาชนะผู้คุ้มกันของสถานีเคิร์สก์ พวกเขาไม่พร้อมที่จะรอสัตว์กลายพันธุ์ทำแทนเขา แน่นอนว่าเขาต้องการยึดสถานีและต้องการพื้นที่อยู่อาศัย แต่จะเติมเต็มสถานีด้วยการปลดปล่อยด้วยวิธีนี้เหรอ มีลูกน้อยน้อยเกิดในรถไฟใต้ดินและคนที่เติบโตขึ้นมาจากความขึ้นมาจริงมาจริงน้อยกว่าสุคอยเออสุลุกลุกอคอยอะไรวะ สุโคย เคยบอกผมว่ามีคนสิบห้าล้านคนที่อาศัยอยู่ในในมอสโกเพียงลำพัง และตอนนี้พวกเราไม่ไม่เกินห้าหมื่นคนในรถไฟใต้ดิน สิบห้าล้าน โอ้ เหลือเหลือน้อยมากเลย และบางทีบนโลกทั้งหมด และถึงกระนั้นเราก็ยังคงสงสารซึ่งคงสังหารซึ่งกันและกัน และด้วยความกระโชกราวกับว่าเรายังคงเป็นคนนับนับล้านมีเพียงขี้เถ้าเท่านั้นที่ยังคงอยู่ที่หักหกพันล้านคนที่ครั้งหนึ่งเคยมีประชากรโลก ครั้งหนึ่งประชากรโลกเคยมีหกพันล้านคน ขี้เถ้าและฝุ่นของพวกเขาอยู่รอบๆ พวกเขากระทืบใต้รองเท้าบูทของเรา พวกเขาปลอมตัวเป็นทรายและดินเหนียวฝุ่นและหิมะ และเราก็รดน้ำพวกเขาด้วยเลือดสดราวกับหวังว่าจะปลูกพืชบางชนิดออกมาจากดินที่ดังกล่าว อ๋อโอเครู้แล้วอ๋อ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 ไอตัวบ้านนี้ฉันพาฉันหลงทาง นี่ลงหลุมนี่ตั้งแต่แรกก็ถูกแล้วโอเคมีใครแอบนั่งโจอยู่แถวนี้มั้งไหมตุยหนึ่งโอ้โหมาปุ๊บมันก็ยิงใส่ฉันอย่างนั้นเลยตุยสองตุยไหมไม่ตุยได้ไงอ่าเอาไปอีกโอ้ยมาเอามาอีก
Now, Comey, you're done for!
เรียบร้อยหมดยัง มีแต่คนไหม เฮ้ยนุ่น อู้ เอาละแล้วมา ต้องใช้อันนี้ละผมมันหมดแล้ว ไหนอีก ช็อตกัน ไม่มีฟิลเตอร์เลยเหรอ อะไรยังไง อ่าเปลี่ยนหน้ากาก มาซื้อ แล้วก็ออกไปทางนี้โอเคโอเค เก็บของก่อนโอ้นี่ขอบคุณสำหรับฟิลเตอร์ แม้เสียงเพลงนี่ช่างระงมเหลือเกิน <laughs> ไม่มีกุญแจ ทำไม magazine มันเป็นอย่างนั้นล่ะ มีไหมมีกุญแจหลงอยู่แถวนี้ไหม มีใครเอากุญแจมาแอบไว้แถวนี้ไหม มีไหมมีไหม เหมือนจะไม่มีนะ ใช่ไหม โอเคเราจะไปทางนี้แหละ โอเค สีน่ากลัวที่สุดคืออีพวกนี้แหละ โอเค ไปยิงคุณนายก็ได้แต่ไม่ใช่มายิงฉันสิ โอ๊ย ไอ้พวกสัตว์ประหลาดไม่อันนั้นเลยเหรอ โอ้เกือบ โอ๊ยโอ้โอ้โอ้ข้าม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 หิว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 โอ้โหเกือบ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  โอ๊ย เดี๋ยววะ โอ้ เอาหน้ากากแตกอีกแล้ว ไอ้พวกบ้า โอ้ แกก็หัดฆ่ากัน ไม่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 ใช่ทางนี้ ทางไหนวะ ไม่ใช่เอ็ม โอเคไปทางนี้ ทางไหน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  ไม่อย่าโดนไอ้พวกนั้นกระซวกไส้ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอเค อ่ะอ่ะชาร์จแบตก่อน โอเคเรียบร้อยได้แล้ว รีโหลด อ่า
It was clear that the station was occupied by fascists.
สถานีบ ลัก เห็นได้ชัดว่าสถานีบ ลักถูกครอบ
But Ulman had said he'd wait for me there.
ครองโดย พวกฟาสซิสต์
I had to risk it.
แต่อู แมน บอกว่าเขาจะรอผมอยู่ที่นี่เพราะงั้นผมจะต้องเสี่ยงมาที่เข้ามา อ่ะ ลาไปก่อน <laughs> สำหรับ part นี้เราขอตัวลากันไปก่อน Adios.